ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Beep Movie คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ ภูตผีปีศาจจากโลกภาพยนตร์สุดหลอนที่จะทำให้ทุกคนขนหัวลุก หรืออาจถึงขั้นนอนไม่หลับกันเลยทีเดียว 1. The Pale Man ในภาพยนตร์เรื่อง Pan's Labyrinth สัตว์ประหลาดที่หลับไหลอยู่ในเขาวงกตหิน ลักษณะภายนอกของมันมาพร้อมกับผิวสีขาวซีดเหี่ยวย่นชวนให้นึกถึงคนชราบนศีรษะของมัน มีรูจมูกที่ชัดเจน ปากที่พร้อมอ้าเขมือบทุกสิ่งอย่าง แต่กลับไม่มีดวงตาบนใบหน้าของมัน แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณพลัดหลงเข้าไป แล้วเผลอไปหยิบของกินบนโต๊ะของมันเข้า The Pale Man จะหยิบเอาลูกตาขึ้นมา ไปประกอบลงที่เบ้าตาที่อยู่บนมือของมัน และเอามาทาบกับหน้า เพื่อจ้องมองเหยื่ออันโอชา 2. The Nun ปรากฏตัวครั้งแรกในโลกภาพยนตร์เรื่อง The Conjuring 2 ตามตำราเล่ากันว่าเป็นปีศาจที่มีชื่อว่าวอลลัก มีชื่อปรากฏอยู่ในหนังสือ The Lesser Key of Solomon ซึ่งเป็นตำราไสยเวทกลางศตวรรษที่ 17 อธิบายถึงกษัตริย์โซโลมอน ที่ได้ปลุกวิญญาณชั่วร้ายตนนี้ขึ้นมาเพื่อรับใช้ตน รูปร่างหน้าตาของมัน มักจะปรากฏตัวในรูปแบบของเด็กน้อย พร้อมมีปีกเทวดา ขี่ม้ามังกรสองหัว แต่ในหนังเรื่องเดอะนันได้ปรากฏตัวอยู่ในคราบของผีแม่ชีนั่นเอง 3. เพนนีไวส์หรืออิดปีศาจตัวตลกที่คอยหลอกล่อเด็กไปกินเป็นอาหาร ซึ่งไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ แต่มันสามารถแปลงร่างเป็นสิ่งที่คนคนนั้นกลัวได้ ซึ่งส่วนใหญ่อิดมักจะปรากฏตัวต่อหน้าเด็ก มากกว่าปรากฏตัวต่อหน้าผู้ใหญ่ จริงๆแล้วอิดไม่ใช่ปีศาจตัวตลกแต่อย่างใด แต่เป็นปีศาจโบราณที่มีอายุยาวนานมากกว่าพันล้านปี โดยอาศัยอยู่ในโลกที่มีชื่อว่ามาโคเวิร์ส ซึ่งร่างที่แท้จริงของมันก็คือ สัตว์ประหลาดที่สร้างแสงสีส้ม มีรูปร่างคล้ายแมงมุม แต่มันกลับชอบปรากฏตัวอยู่ในรูปแบบตัวตลกแพนนิไวส์มากกว่า อิดได้มาอาศัยอยู่ใต้ดินของโลกมากกว่า1 ล้านปี ที่รอคอยการกำเนิดของมนุษย์ จนกระทั่งเมืองเดอร์ลี่ถูกสร้างขึ้นในปี 1715 มันก็ปรากฏตัวขึ้นในรูปแบบความกลัวของมนุษย์ ยิ่งมนุษย์กลัวมันมากเท่าไหร่ มันก็จะได้ลิ้มรสชาติของมนุษย์ดีมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งหลังจากที่มันได้กินมนุษย์เสร็จแล้ว มันจะกลับไปจำศีล 27-30 ปี ก่อนจะกลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง เพื่อหาเหยื่อกินต่อไป 4. ผู้คุมวิญญาณ สิ่งมีชีวิตวิเศษต่ำช้าที่จะดูดกลืนเอาความสุขของเหยื่อไป ใต้ผ้าคลุม ศีรษะคือส่วนหัวที่ไร้ดวงตา และสิ่งที่แทนที่ด้วยปาก ใช้สำหรับสูดเอาความรู้สึกดีๆ ของเหยื่อออกไป และบางครั้งหากจำเป็น ผู้คุมวิญญาณจะใช้ปากนั้นในการจุ่มพิษ เรียกกันว่าจุ่มพิษของผู้คุมวิญญาณ ธรรมชาติของผู้คุมวิญญาณ ไม่เคยรู้จักการให้อภัย ไม่เคยสนใจว่าเหยื่อจะเป็นคนดีหรือคนเลว ไม่สนใจว่าเหยื่อจะเป็นอะไร มันจะกลืนกินเอาความสุขของเหยื่อไปโดยไม่แยแส ใครก็ตามที่ได้รับจุมพิษของผู้คุมวิญญาณ จะสูญเสียความทรงจำไปตลอดกาล และจะถูกดูดกลืน เอาความรู้สึกไปจากตัวจนหมดสิ้น เหลือไว้เพียงแต่ร่างที่ไม่ต่างอะไรกับตายแล้ว หากแต่ยังมีลมหายใจ เหยื่อที่โดนจุมพิษ จะไม่มีทางนำเอาความรู้สึกอะไรเหล่านั้นกลับมาได้อีกเลย วิธีรับมือกับผู้คุมวิญญาณ การขับไล่ผู้คุมวิญญาณทำได้เพียงใช้คาถาพิทักษ์ไล่กันว่า Expecto Patronum เพื่อขับไล่พวกมันให้ออกไปเท่านั้น 5. แอนนาเบล ตำนานตุ๊กตาแอนนาเบลเกิดขึ้นในปี 1970 เมื่อดอนน่า นักศึกษาพยาบาลที่ได้รับของขวัญวันเกิดครบรอบ 28 ปี จากแม่ของเธอเป็นตุ๊กตาผ้าน่ารักตัวหนึ่ง ดอนน่าถูกใจกับตุ๊กตาตัวนี้มาก และพาไปอยู่หอพักกับเธอด้วย แล้วเธอกับรูมเมทก็เริ่มเจอกับเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดขึ้นเรื่อยๆ เริ่มตั้งแต่ตุ๊กตาหันหน้าเองได้ หรือเปลี่ยนท่าเองได้ หนักข้อเข้าไปหน่อย ก็ย้ายที่อยู่ของตัวเองได้ หนักยิ่งไปกว่านั้น ก็สามารถเขียนข้อความบนกระดาษได้ ซึ่งเป็นกระดาษที่ไม่เคยมีอยู่ในห้องนั้นมาก่อนแน่ๆ และในที่สุดมันก็เริ่มทำลายผู้คน ดอนน่าและรูมเมทได้ไปปรึกษากับร่างทรง จนได้รับคำตอบว่ามีวิญญาณของแอนนาเบล เด็กสาววัย7 ขวบ ที่เสียชีวิตบริเวณสวนที่ต่อมาสร้างเป็นอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ และตุ๊กตาตัวนี้ก็ได้ชื่อว่าแอนนาเบลตั้งแต่นั้น แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะแอนนาเบล เริ่มแสดงความน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ จนดอนน่าไม่คิดว่านี่เป็นฝีมือของเด็กอายุ7 ขวบ จนต้องให้สามีภรรยาวอร์เรน ผู้เชี่ยวชาญเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติเข้ามาช่วย และพบว่านั่นคือวิญญาณชั่วร้ายของปีศาจที่เอาวิญญาณของแอนนาเบลมาบังหน้า เพื่อเรียกร้องความสงสาร และหาโอกาสเข้างอบงำร่างกายของมนุษย์ต่อไป สองสามีภรรยา ได้ติดต่อกับบาทหลวง มาทำวิธีขับไล่วิญญาณ และนำตุ๊กตาแอนนาเบลกลับไปด้วย แต่วิญญาณชั่วร้ายก็ยังไม่หายไปไหน จนกระทั่งปัจจุบัน ตุ๊กตาตัวนี้ถูกเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ไสยเวทวอร์เรนที่อเมริกา ซึ่งยังต้องขังไว้อย่างดี ในกล่องไม้ที่หนาแน่น พร้อมกับไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์สะกดมันเอาไว้ และคำเตือนห้ามสัมผัสเป็นอันขาด 6. The Ten ปีศาจใต้คาบสมุทร ที่มีเป็นนับล้านล้านตน เรียกได้ว่า ถ้าคุณเดินเรือหลงเข้าไป แน่นอน คุณจะไม่มีทางกลับมาได้อีกเลย แต่เรื่องราวของ The Ten ยังไม่มีข้อมูลที่ปรากฏอย่างแน่ชัด แต่ทาง Warner Brothers ได้เตรียมการพัฒนาโครงการ The Ten โดยจะนำเอาปีศาจใต้คาบสมุทรเป็นเรื่องเล่าหลัก และนำเสนอภายใต้บรรยากาศหนังสยองขวัญ เราก็คงต้องรอติดตามรับชมรับฟังกันต่อไป 7. ผีช้อน ในเรื่องราวความหลอนของมัน เรียกได้ว่าอยู่ในระดับท็อปกันเลยทีเดียว แต่ทว่าความน่ากลัวของมันไม่ได้มาจากฉากตึงโป๊แต่อย่างใด แต่มันกลับมาจากความโหดเหี้ยมที่จากการแจกผู้เป็นเหยื่อในเรื่องด้วยช้อนตลอดทั้งเรื่อง และตามติดไปทุกที่ทุกเวลา และความหลอนยิ่งเพิ่มขึ้น เมื่อคุณรู้ว่าความโหดเหี้ยมของมัน คือมันจะฟาดคุณด้วยช้อน ไปจนกว่าคุณจะตาย ที่สำคัญ เราไม่สามารถจะฆ่าตัวตายให้ตายได้ด้วย เพราะมันจะขัดขวาง ด้วยวิธีที่ได้ผล 100% รวมถึงการหยิบยื่นอาวุธให้มันก็ตาม มันก็จะไม่ใช้อะไรเลย นอกจากใช้ช้อนของมัน และคุณจะฆ่ามันให้ตายไม่ได้ ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตาม ลองคิดสภาพดู คุณต้องใช้ชีวิตไป 10-20 ปี โดยรู้สึกว่าเจ็บช้ำในจุดเดิมๆอยู่เรื่อยๆ จะให้บอกยังไงดี ไม่มีใครเชื่อ และไม่มีใครเห็นผีช้อนด้วย ซึ่งมันจะทำให้คุณกลายเป็นบ้าภายในที่สุด และนี่ก็คือตัวละครสุดหลอนจากโลกภาพยนตร์ และเพื่อนๆล่ะ กลัวตัวละครตัวไหนกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย ก่อนจากกันไป ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราด้วยนะครับ